โอเค เกรดแล้ว ขึ้นไหม
อันนี้จะทำอะไรคะ
ถอดหรือแอร์ครับ เดี๋ยวต้องเก็บน้ำยาก่อนนะเอาไว้นั่ง ปั้มดาวเรียกปั้มดาวเก็บน้ำยาก่อน ถ้ามันเย็นอยู่ก็ รอเกรดก่อนดีว่าไหนๆก็ รันเครื่องก่อนนะครับรันให้เครื่องทำงานก่อนแล้วก็ ปิดท่อเล็กก่อนนะท่อโลก่อนเอ้ยท่อไฮเนี่ยท่อเล็ก ปิดท่อเล็กก่อนปิดด้านอัดเนี่ย ปิดเลย เดี๋ยวขันนี้ไว้หน่อยจะได้ง่าย ปิดเลยนะครับปิดเลย เครื่องทำงานนะ นับ1 ถึง 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วก็ปิดเลยนะครับปิดเลยเสร็จแล้ว off ไฟนะเอ้ย off ต้อง off คอมนะแต่นี่มันไกลเราถอดสายเอาเลยนะครับ ถอดสายเอาเลยอย่างนี้โอเค ปิดแล้วทีนี้เราค่อยไปปิดไฟนะ ต่อไปเราก็ไปปิดไฟถือโอเคแล้ว น้ำยาเข้าไปอยู่ในนี้หมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะลองถอดดูนะว่ามันหมดแล้วหรืออาจจะเหลือนิดหน่อย อาจจะเหลือก็นิดหน่อยนะเดี๋ยวถอดดู จะเหลือก็เหลือนิดหน่อยนะไม่เยอะ กรณีที่เราจะเอาแอร์ไปติดเลย ให้เราคลาย flare เอาเลยนะครับแต่สมมติว่าเราถอดเก็บ แนะนำให้เอาคีมตัดนะครับ ตัดเพื่อว่า เราจะได้ติด flare ตัวนี้ไปกับเครื่องไว้ด้วยเพราะไม่งั้นบางทีเราถอดเอาท่อไปไว้บางทีเอาท่อไปทิ้งที่อื่น flare อาจจะหายไปด้วยแล้วก็โอกาสที่ฝุ่นจะเข้าตรงนี้ก็มีนะครับตัดเลยถ้าเกิดถอดเก็บตัดเลยเอาคีมตัดเลยตัดแล้วก็บีบปลายไว้ไม่ให้ฝุ่นไม่ให้อะไรเข้า แต่นี้เราจะถอดไปติดเลยนะครับเราก็ถอด flare เอาเลย
ฮะ
ปิดไฟด้วย
หาเบรกเกอร์ไม่เจอ
เดี๋ยว ต้องปิดอันตราย
เดี๋ยวถอดเองไป
นี่ครับไม่เหลือแล้วนะครับ10นับ1 ถึง 10นี่น้ำยาไม่เหลือเลยเกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องเก็บปิดดีๆกัน การวัดเพจนะครับ เลื่อนให้อยู่ตรงกลางนะ เลื่อนให้อยู่ตรงกลางเพื่อให้มัน เผื่อมันผิดพลาดมันจะได้สไลด์ได้ นี่ตรงกลางนะ แล้วก็วัด จากนี้มาหาท่อกี่เซน อย่างนี้นะเวลาเจาะรูนะ นี่8 เซน แล้วก็ เสร็จแล้ว จากนี้นะมาถ่ายตรงนี้เห็นไหมเนี่ยย้อนแสง ประมาณนี้นะ8 เซนนะ ทีนี้ไอ้จุดนี้ ก็ต้องให้พอดีกับขอบ กับรูนะรูตรงนี้ ก็ให้เราต้อง mark ไว้ เพื่อเราจะรู้ว่าขอบล่างของรูอยู่ประมาณไหน mark ไว้นี้นะ mark ไว้แล้วก็ mark อีกด้านนึงด้วย แค่นี้เองก็คือ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ใต้นี้จุดนี้ จากนี้มานี่ โอเคพอ ส่วนขอบนี้ ขอบล่างนะ
แล้วก็ขอบล่าง
ต้องตรงกับที่เรา mark ไว้นะขอบล่าง
ให้ตรงกับที่เรามาร์กไว้ ค่ะถึงขั้นตอนการเจาะนะคะ ที่เรามาร์กไว้ มีไฟด้วยเหรอ ครบไหม
นี่ก่อนมั้ง กินไหม ต้องดันช่วยตัวนะ
เข้าไปอยู่ข้างใน
แต่ต้องปีนด้วยไม่งั้นดันไม่ถึง ต้องขึ้นทางนี้ก่อน ขึ้นตรงนี้เลยก่อน เอาอย่างไหวปะ
เอาอย่าง
เอาลอง ดันตูดดันตูด โอเคเดี๋ยว พักก่อนพักก่อน ก่อนพักก่อน มีตัวดึงดึงปุ๊บจบเลยนะ ง่ายเลย
อ๋อ
ปิดจ็อบนะครับติดตั้งแอร์ย้ายติดตั้งแอร์นะครับ